วันนี้นะครับผมก็ซื้อของมานะครับ เห็นลือกันเลยว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ ผมก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแกะดูเลย อันนี้คือเขาก็จะมีสายยางมาให้ด้วยนะ คือผมซื้อแบบ เอ่อครบชุดเลย เห็นวิดีโอเขาแหมฉีดดีจังเลย ไม่รู้ว่าโม้เปล่า เดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์เลยว่าโม้ไม่โม้ เพราะว่าไอ้นั่นเลย พูดจริง ทำจริง แล้วก็เกิดไม่ดี เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปเลยดีกว่า ว่ามันจริงเปล่า อันนี้เขาจะมีนี่แถมมาให้ด้วย อะไรเนี่ย ทำยังไงวะเนี่ย อ๋อ หมุน อืม หมุนไป เฮ้ย แต่มันก็กิ๊กก๊อกนะ ก๊อกเปล่าวะ อืม อ่ะ หัวไง หัวนี้ มันก็เป็น มันไม่ได้เป็นเหล็กนะ มันเป็นพลาสติกอ่ะ อืม เป็นพลาสติก ไม่จะแรงจริงเปล่า ดูมันป๊อกแป๊กนะ มันป๊อกแป๊ก อ่ะ เห็นคุยลือเหลือเกินว่าดีอย่างโน้นอย่างนี้ อ่ะ อะไรมา แถมให้ อืม ฉีกก่อน ฉีกได้เปล่า มาวางไว้นี่ก่อน คือไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวด้านจับเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นเหล็กนะ มันเป็นพลาสติกเลยนะ เป็นพลาสติก อืม ไม่รู้จะ work เปล่า โดนหลอกอีกเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ โอ้ ผมรีวิวนี่ผมไม่โกหกอยู่แล้ว อืม รีวิวจริงๆ ใช้จริงๆ อ่า ไอ้นี่ผมซื้อสายยางด้วยนะ ไม่ใช่ซื้อปืนอย่างเดียว เพราะว่าการผิดพลาดไง เดี๋ยวหาว่า ไอ้ ไอ้สายยางนี่ไม่ใช่สายยางที่สำหรับให้ปืน จะได้รู้กันว่าเป็นยังไง อืม อันนี้อะไร หัวอะไรก็ไม่รู้ ต่อเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ลองดู อืม ยังไง เป็นอย่างนี้ ดูเขาตัดมันเบี้ยวๆนะ ไม่ได้สี่ห้าองศาหรือมาอย่างนี้ ได้เป็นอย่างนี้ หัวนี้ นี่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ใช่ปะ ผมก็เพิ่งซื้อมานะ ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ ว่าต่อยังไง เป็นแบบไหน ไม่รู้เรื่อง อืม ใช่หรือเปล่า ใส่ไม่ใช่ แล้วไอ้นี่อะไร อ๋อ ใส่ต่อกับไอ้ตัวนี้ ใส่นี่มั้ง อืม ผมก็ไม่เป็นนะ ลองดู อืม ไอ้นี่ก็มาอยู่นี่ ไอ้นี่ก็เสียบเข้านี่แน่ ใช่ อืม ไอ้นี่ก็หมุนนี่ อ่า ใช่ อืม ไอ้นี่เป็นด้ามปืน แค่นี้เหรอ เฮ้ย มันได้เหรอ แล้วกดยังไง อ๋อ ดันแค่นี้นะ อืม เราไม่รู้เหรอ อืม เอาลองดู เสร็จแล้วด้านนึง ไอ้นี่อะไร อ๋อ ไอ้นี่ก็น่าจะต่อจากท่อ แน่นอนเลย อืม ใช่ไหม หรือเปล่า ไอ้นี่น่าไปต่อท่อนู้น เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน ตอนนี้ก็เข้ามาที่ก๊อกน้ำแล้วครับ น้ำผมก็ไหลแค่นี้ นะ ไม่ได้แรงนะ อืม เดี๋ยวก็จะลองดูวิธีต่อต่อไงไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยเป็นนะ อืม ตัวนี้ก็คือตัวอะไรผมก็ไม่รู้ อืม ก็เลยคลายตัวนี้ออกก่อน ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ ใช่มั้ง อืม น่าใช่ละ อ้าว น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ยึด อ๋อ ไม่ได้ มันเลื่อน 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 เอาใหม่ เราต้องดันด้วยนะ เมื่อกี้มันเลื่อนไง เมื่อกี้มันเลื่อนผมต้องดันด้วย เพราะเราต้องการให้เขายึดท่อ เอาให้แน่นเลย แน่นแล้ว อันนี้ก็น่าจะมาหมุนอย่างนี้ ผมว่านะ ผมก็ไม่ค่อยเป็นนะ ก็ลองดู เอา อืม อืม ก็น่าเป็นอย่างนี้ หมุน ตัวนี้มันหลุดไง ตัวนี้มันหลุด ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ หมุนให้แน่น อืม ตัวนี้ก็ใส่ยางใส่ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ให้แน่น แค่นั้น อืม อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำ แล้วเราก็ไปดูข้างนอกกัน ผมก็เปิดน้ำเลย คือน้ำมันไหลออกนะ นี่นี่ มันไหลออกนี้ เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ก่อน คือทำยังไง อ๋อ อ๋อ ต้องดันอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มันดัน มันดันหลวมไป ก็เลยต้องดันอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองมาใช้งานดู เดี๋ยว ยังไง เฮ้ย น้ำมันออกตรงไหน ออกตรงนี้ เห็นปะ ออกตรงนี้ ด้วย ผมลองหมุนหัวดูนะ โหได้ขนาดนี้ ก็ไม่ค่อยแรงนะ ไม่แรง ไม่แรง คือว่าไม่ได้แรง เหมือนอย่างในโฆษณา อ่ะ ฝอยล่ะ ไม่มีอะไร ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้มาขายของ ก็เห็นเขาลงโฆษณาบ่อย ก็นี่นะ ก็เป็นได้แค่นี้ โอเคนะครับ ผมว่า มันล้างแอร์อะไรไม่ได้อะ ฮะ อืม ถ้าเกิดเรา หมุนตรงนี้แน่นๆ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลตรงนี้อ่ะ ตอนน้ำมันดันนะ มันไม่แรงนะ ไม่เป็นเหมือนในโฆษณานะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ในการรีวิวซื้อของมาใช้ แล้วตอนเวลาเก็บสายแม่งก็เก็บโคตรยากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย สายแม่งงออย่างเงี้ย ตอนเรามาม้วนแม่งก็งอ คือ มันไม่ใช่อ่ะนะ ผมดูแล้วไม่ใช่ ก็เลยมารีวิวให้ดู เพราะว่าผมไม่ได้มาขายของ ผมบอกแล้วผมไม่เคยขายของ ผมรีวิวสินค้านะครับ รีวิวอย่างเดียว ในการใช้งานอันไหนดีก็คือว่าดีไป คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับในการรีวิว นี่ตัวฉีดพ่น แล้วก็เป็นพลาสติกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ได้เป็นเหล็กนะ หัวเหอก็ คือมันน้ำอ่ะ คือมันไหลอ่ะ มันไหลแค่ไหน น้ำมันออกแค่นั้น มันไม่สามารถที่จะสร้างแรงดันให้พ่นแบบ โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มาพูดให้ฟัง คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม จากคนสอเสือ สวัสดีครับ